หลังจากที่ติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับ gpne รุ่น Gp เจ็ดสิบ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงไฟที่ได้กันครับ เปิดไฟ แสงสว่างมากนะครับ cut off คมกริบเลยนะครับ ไฟสูง ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งมาตรฐานนะครับ ติดต่อ SRAUTOCAR ได้เลยครับ